ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนถ้าเสือต้องไว้
เอาเร็วเข้า
เฮ้ย
เอาหยุดทำไมเล่า
ไอ้นั่นมันมาจวน มันคงจะมาฟ้องเจ้าเมืองแน่ รีบไปกันเถอะแม่จัน
เอาเฮ้ยจะไปไหนเล่ากลับมา
เกิดอะไรขึ้น
หัวหมู่เจ้าไปดูสิ
ขอรับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน จะไปไหนเล่า กลับมา เอ๊ะ อะไรของเอ็งวะ
มีอะไรหรือพลวิระ
คนที่เรือนท่านขุนนะขอรับที่ท่านขุนให้ไปตามมาที่จวนอ่ะ พอมันมาถึงตรงจวนเสร็จปุ๊บมันก็พาเมียหนีเตลิดเปิดเปิงไปเลยขอรับ
เช่นนั้นดอกหรือ
แล้วจะให้กับผมไปตามไหมขอรับ
ไม่ต้องเดี๋ยวข้าไปเรียนถามท่านเจ้าเมืองก่อน
ขอรับ
ชาวบ้านที่อยู่เรือนท่านขุนสองผัวเมียนั่นหนีไปแล้วครับ
หนีหรือ หนีทำไม
ให้กับผมสั่งทหารเอาไปตามดีหรือไม่ขอรับ
เป็นแค่ชาวบ้านคงหนีไปได้ไม่ไกลนักดอกขอรับออกตามคงทันขอรับ
มันเป็นแค่ชาวบ้าน จะไปไล่ล่าเอาตัวกลับมาจวนมันก็หาควรไม่ ช่างมันปล่อยไปก่อน
แล้วถ้าหากมันเป็นผี ออกไปหลอกชาวบ้านอีกแล้วขอรับ
เจ้าพูดก็น่าคิด เอาอย่างนี้ เจ้าไปกับเจ้าโหม ไปเจรจากับเขาดีๆ ถามเขาว่าจะมาหาข้าได้หรือไม่
ขอรับ
ท่านขุนท่านสอน เราไปกินสำรับกันเถอะ
ขอรับ
ขอรับ อ้าวเจ้าพุทธ เอ็งกินข้าวเช้ามาหรือยัง
ยังขอรับ
อ่ะ งั้นก็ขึ้นมากินข้าวกับข้านี่มา
ไม่ได้เจ้าค่ะ
ทำไมเล่าใหญ่ต้อยก็เจ้าพุทธมันยังไม่กินข้าวมา
มันต้องเข้าไปกินในครัว กินพร้อมกับพลทหารและก็คนในครัว มันชอบหนีงานออกมาอยู่ข้างนอกเสมอ หากเอ็งอยู่ในครัวข้าก็จะให้เอ็งกินก่อนเพื่อรอเพลายกสำรับมาให้ท่านเจ้าเมือง
ไม่เป็นไรหรอกยายต้อยข้ายังไม่หิวดอก
ท่านเจ้าเมืองขอรับ
มีอะไรทหาร
มีชาวบ้านมาร้องเรียนขอรับ
เป็นผู้ใดกัน
เป็นผู้หญิงชื่อนางทองขอรับ
นางทอง นางทอง
อ้าวงั้นก็เชิญเข้ามาเลยข้าจะได้ไต่ถามว่ามาร้องเรียนเรื่องอะไร
ยังไม่ต้องไปหรอกครับท่านเจ้าเมือง
ใช่เจ้าค่ะยังไม่ต้องไป ท่านเจ้าเมืองจะต้องกินข้าวให้หมดเสียก่อน
งั้นก็ได้
พลทหาร เอ็งไปบอกให้นางทองมันรอก่อน
ได้จ้ะยายต้อย
พันสอน เจ้าขึ้นมานั่งกินข้าวกับข้าสำรับจะได้หมดไวๆ ครับมามา ช่วยกินแล้ว ข้าวหนึ่งข้าว ขอบคุณครับ
นั่นไงขอรับพี่หัวหมู เห็นหลังไวๆน่าจะใช่นะขอรับ
งั้นรีบตามไป เอ็งไปทางนั้นข้าจะไปทางนี้ ไป
ไม่ทันแล้วแม่จัน
เฮ้ยจะไปไหน
พวกเจ้าเป็นผู้ใดกัน
ข้าเป็นทหาร
ทหารแล้วมาดักทางเดินพวกข้าทำไมกันเล่า
เอ็งชื่อนายมิ่งกับนางจันใช่หรือไม่
ใช่
แล้วเอ็งเคยอยู่ที่เรือนท่านขุนทองจันใช่หรือไม่
ใช่ แล้วยิ่งไร ที่ถามมา ข้ามีความผิดอันใด
ทหารไปตามเอ็งไปพบท่านเจ้าเมือง แล้วทำไมเอ็งไม่ขึ้นไปพบเล่า
ข้าไม่อยากพบท่านเจ้าเมือง การที่ข้าไม่ขึ้นไป ข้ามีความผิดด้วยหรือ
มันยอกย้อนขอรับท่านหูหมู จับตายดีไหมขอรับ
ปากเสียน่ะเจ้าหอม ท่านเจ้าเมืองยิ่งคิดเรื่องนี้กับเรื่องผู้ใหญ่เถิมอยู่ เอ็งนี่
เจ้ารู้จักผู้ใหญ่เทิมด้วยหรือ
เออ ข้าน่ะเป็นทหารของจวน กำนันกับผู้ใหญ่ต้องมาประชุมกันที่นี่เสมอ ข้าก็ต้องรู้จักเป็นธรรมดา มากับข้าดีๆ อย่ามาเสียเวลาสนทนากันที่นี่เลย
ข้ากับเมีย หาอยากพบท่านเจ้าเมืองไม่
เฮ้ย ไปไหน
หยุด มากุมตัวข้าทำไมเล่า ข้ามีความผิดอันใด
ไม่มีความผิด แล้วจะกวนใดเล่า ไปสนทนากับท่านเจ้าเมืองเล็กน้อย ถ้าพวกเจ้าไม่มีความผิดก็จะออกจากจวนนี้ได้
เจ้าหอม คุมตัวมันไปจวน
ขอรับ
แล้ว
ข้าอิ่มแล้วเหรอยายต้อย
กระผมก็อิ่มแล้วขอรับท่านเจ้าเมือง
งั้นเราไปทำงานกันเถอะ
ขอรับ
สำรับหมดแล้วยายต้อย ยายกับหลานๆก็มาช่วยกันเก็บสำรับนะ
เอ็งเอาโถข้าวไป เร็วๆ รีบๆเก็บข้าวเร็วๆ